สวัสดีครับ วันนี้ Mac Property จะพามาชมบ้านสร้างใหม่ 2 ชั้น อยู่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ใกล้ถนนวงแหวนรอบ 3 เพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้วัดป่างิ้ว เดินทางไปสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ 20 นาทีครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้าน ยังไงผมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ บ้านนะครับจะเป็นบ้านนอกโครงการไม่มีค่าส่วนกลางขนาดที่ดินอยู่ที่ 55 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 163 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถราคา 3,300,000 บาทครับ ในส่วนของโรงจอดรถนะครับ ทางเจ้าของบ้านก็จะปูกระเบื้องโรงจอดรถให้สามารถจอดรถในร่มได้ 2 คันครับ เดินเข้ามาข้างในโรงจอดรถก็จะมีปลั๊กไฟให้เผื่อรองรับรถที่สามารถชาร์จไฟได้ในอนาคตครับ บริเวณด้านหน้าบ้านก็จะปูสนามหญ้าให้เผื่อทำกิจกรรมร่วมกันบริเวณด้านหน้าบ้านรับประทานอาหารนอกบ้านปิ้งย่างบาร์บีคิวตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันต่อนะครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านเราก็จะพบกับโซนห้องนั่งเล่นหรือว่า living room นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 7 เมตร ซึ่งกว้างมากเลย เราสามารถวางชุดรับแขกตรงนี้วางโซฟาโต๊ะ วางทีวีบริเวณตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็บริเวณตรงนี้เราสามารถวางเป็นโซนรับประทานอาหาร วางโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ได้ครับ ต่อไปจะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดครับ นี่ครับเป็นห้องเก็บของใต้บันไดสามารถเก็บของใช้ต่างๆไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็บริเวณตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำของโซนห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2.5 คูณ 2.5 เมตรมีอ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงาตรงนี้ สุขภัณฑ์ของคอตโต้ครับแล้วก็มีโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกแล้วก็มีกำแพงกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้มีฝักบัวตรงนี้ให้ครับ ต่อไปจะเป็นโซนห้องครัวครับ ห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 3.5 เมตรจะมีเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับมีฮูดดูดควันให้ มีตู้เก็บของข้างล่างให้ครับ มีซิงค์ล้างจานให้1หลุม มีประตูเปิดออกไปบริเวณด้านหลังบ้านนะครับจะเป็นโซนซักล้าง นี้นะครับเราสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้บริเวณตรงนี้ได้ครับจะมี ก๊อกน้ำแล้วก็ ปลั๊กไฟตรงนี้ให้ เราสามารถตากผ้าไว้บริเวณด้านหลังบ้านได้เช่นกันครับ รับชมชั้นล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมชั้น 2 กันต่อนะครับ พื้นตรงบันไดและพื้นชั้น 2 จะเป็นพื้นลามิเนตครับ ชั้น 2 นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอน master ก่อนครับ ห้องนอน master นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 7 เมตรนะครับ ด้านซ้ายมือเราสามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าทำเป็น walk-in closet ได้ วางเตียงขนาด 3 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตได้ วางทีวีไว้บริเวณตรงนี้ได้ครับ แล้วก็จะมี ประตูเปิดออกไปตรงระเบียงบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ ห้องนอน master ก็จะมีห้องน้ำในตัว 1 ห้องครับ ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.5 คูณ 2 เมตร มีอ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงา สุขภัณฑ์ของ American Standard เช่นกัน โซนอาบน้ำนะครับ ก็จะมีฝักบัว rain shower แล้วก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่ 2 และห้องที่ 3 กันครับ ห้องนอนห้องที่ 2 ห้องนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 3.5 เมตร สามารถจัดสรรวางโต๊ะตู้เตียงไว้ในมุมต่างๆได้ วางเตียงขนาด 3 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตได้ครับ ต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่ 3 นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ3คูณ 3.5 เมตร สามารถจัดสรรวางโต๊ะตู้เตียงไว้ในมุมต่างๆได้เช่นกัน วางเตียงขนาด 3 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตได้เช่นกันครับ ห้องนอนห้องที่ 2 และห้องที่ 3 ก็ใช้ห้องน้ำรวมร่วมกันคือห้องนี้ครับ ห้องน้ำรวมจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.5 คูณ 2 เมตร มีอ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงาขนาดใหญ่ สุขภัณฑ์ของ American Standard เช่นกัน โซนอาบน้ำจะมีฝักบัวแล้วก็เครื่องน้ำอุ่นให้ครับ รับชมภายในตัวบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านออกไปชมรอบๆตัวบ้านกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานซักล้าง สามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้ มีก๊อกน้ำมีปลั๊กไฟครับ ซักผ้าเสร็จแล้วเราก็มาตากผ้าบริเวณด้านหลังบ้านตรงนี้ได้ ทางโครงการก็จะปูสนามหญ้ารอบๆตัวบ้านให้เลย สามารถจัดสวนนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณด้านหลังบ้านตรงนี้ได้ครับ มี ปั๊มน้ำแท้งน้ำครับ 1,000 ลิตรให้ ก็เราสามารถปลูกดอกไม้นะครับ จัดสวนบริเวณรอบๆตัวบ้านได้ครับ เราสามารถเดินทะลุออกมาบริเวณด้านหน้าบ้านครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านสร้างใหม่ 2 ชั้นตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่หลังนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปรีวิวบ้านสวยๆจากทางช่อง Mac Property และไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ